สวัสดีค่ะ พบกับทนายพราวรวีในช่อง Channel YouTube ทนายพราวรวี และในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีนะคะสำหรับหัวข้อเรื่องวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำด่านะคะของวัยรุ่นนะคะ ความหมายของคำสามัญทั่วไป แต่ความหมายมันเปลี่ยนไป เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าคำพวกนี้ที่ใช้กันอยู่ทั่วไป แต่มีความหมายเปลี่ยนไปมีอะไรกันบ้างนะคะ ในภาษาวัยรุ่นนะคะ ก็จะรวบรวมชื่อผลไม้ต่างๆนะคะ มาเป็นคำด่าหรือคำที่เปรียบเปรยที่มีความหมายต่างไปจากเดิม เช่นบอกว่าเธอนี่มันกล้วยจริงๆเลย กล้วยเนี่ยจริงๆมันเทียบกับสิ่งที่ แปลว่าง่ายนะ จริงๆแล้วเวลาเราไหว้พระเนี่ย เราก็บอกว่าเอากล้วยมาไหว้ทุกอย่างจะได้ง่ายราบรื่น เหมือนปอกกล้วยเข้าปากแปลว่าง่าย นั่นแหละค่ะ จริงๆแล้วก็มาเทียบคำว่าง่ายนั่นเอง กล้วยเท่ากับง่าย เธอนี่มันอ้อยจริงๆเลยเฮ้ยแต่วัยรุ่นบอกว่าอ้อยนี่แปลว่าแรดนะคะ เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ อันนี้ทนายแพมคิดเอาเองนะ น่าจะมาจากคำว่าอ่อย อ้อยประมาณนี้นะคะ ส่วนคำว่าโดนด่าว่าเธอนี่มันแตงโมจริงๆเลย แปลว่าอ้วนนะคะ หรือแม้แต่โดนด่าว่าส้มค่ะ แปลว่านะคะ <laughs> ดูดเสียงเองนะคะ จริงๆแล้วอาจจะแปลว่ายุ่งก็ได้นะ อะไรประมาณนี้นะคะ เธอนี่มันนกจริงๆเลย แบบ ทำไมถึงนกล่ะ นกแปลว่าแบบไม่สมหวังหรือแบบอ่อยแล้วเขาไม่เอาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็นกเลยนะ หรือเธอนี่มันมะนาวจริงๆเลย มะนาวก็มาจากมโนนะคะ สมัยก่อนก็ไม่มีคำว่ามโนนะ แต่มโนเนี่ยก็แปลความหมายตรงตัวแหละว่าคิดไปเอง โอ๊ย ไม่รู้เลยเงาะไปหมดเลย เงาะก็งงไปหมดเลยอ่ะ ตอนนี้ค่ะ วัยรุ่นพูดเนี่ยค่ะ ป้าก็เงาะไปหมดเลยเหมือนกัน นะคะ หรือโดนด่าว่าลำไยค่ะ หน้าเธอนี่แบบ ฉันไม่รู้จะด่าเธอว่าอะไรดี เธอนี่มันลำไยจริงๆเลย ลำไยก็แปลว่ารำคาญนะคะ ก็อาจจะเป็นเทียบเคียงนะคะคำพูดลำไยรำคาญลำไยรำคาญประมาณนี้ หรือแบบ โอ๊ย ฉันนี่เบื่อจริงๆเลย โดนเทซะงั้น โดนเทคือโดนทิ้งนะคะ เอ๊ะ แล้วคำพวกนี้ถ้าเอามาใช้ด่าล่ะ ได้ไหม ถ้าประกอบเป็นรูปประโยคนะคะ แล้วเอามาใช้ด่ากันจริงๆ ก็จะต้องมีการนำสืบความหมายค่ะ ซึ่งตัวของผู้กระทำความผิดก็อาจที่จะดิ้นก็ได้นะคะ แล้วศาลเองนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ดุลพินิจในการพิจารณาหนักเหมือนกัน เพราะคำด่าเหล่านี้เป็นคำสามัญทั่วไป ซึ่งเราเองนะคะ ก็ต้องทำความเข้าใจรูปประโยคก่อนว่ามันหมายความว่ายังไงกันแน่นะคะ ดังนั้นพวกคำด่าต่างๆตรงนี้นะคะ เราต้องใช้ความระมัดระวังเหมือนกันว่าจะไปฟ้องใครนะคะ เราก็ต้องรู้ด้วยว่าเขาด่าแบบนี้หมายความว่าอะไรกันแน่ โอเคสำหรับคำด่าพวกนี้นะคะ ขอให้คุณพิจารณาให้ดีก่อนฟ้องนะคะ ถ้าจะฟ้องใครต้องใช้ความระมัดระวังนะจ๊ะ โอเค ใครมีปัญหาข้อกฎหมายนะคะ สนใจปรึกษานะคะ โทรหาทนายพราวรวีนะคะ 0924505998 0924505998 นะคะ หรือนะคะ ถ้าจะปรึกษาช่องทางอื่นได้ไหม ได้ค่ะ ในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีนะคะ ทักมาในแฟนเพจ Facebook นะคะ แต่ทีนี้เวลาให้คำปรึกษานะคะ ถ้าเป็นทางโทรศัพท์ให้ไม่เกิน 15 นาทีนะคะ เพราะของฟรีและดีไม่มีในโลก ส่วนในแชทนะคะ ตอบได้สั้นๆนะคะ ถ้าถามมาเยอะมากขออนุญาตไม่ตอบนะคะนะ เนื่องจากว่าวันหนึ่งนะคะ ต้องทยอยตอบเป็นจำนวนมากนะคะ ถ้าถามยาวเกินขออนุญาตให้เสียตังค่าปรึกษานะคะนะ โอเค ส่วนใครนะคะ สนใจจะให้เป็นทนายพี่เลี้ยงนะคะ ก็โทรหาได้นะคะ แล้วก็เข้ามาปรึกษากันว่าจะให้ช่วยเหลือยังไงนะจ๊ะ หรือใครอยากให้ช่วยร่างคำฟ้องนะคะ ร่างคำให้การต่างๆนะคะ เป็นทนายใหม่แล้วยังไม่มั่นใจนะคะ ก็ปรึกษาได้นะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะคะ เท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า